เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังต่อไปเนี้ย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหอพักแห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดนครปฐม ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าหอพัก ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีเรื่องราวลี้ลับซ่อนอยู่มากมายในหลายๆแห่งด้วยกัน และแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เรื่องนี้คุณวินเป็นผู้ถ่ายทอดไว้ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาฟังกันเลยครับ คุณวินเล่าให้ฟังว่า คุณวินก็เป็นนักศึกษาทั่วไปนะครับ ที่ ห่างจากบ้านมาแล้วก็ต้องมาเรียนต่อ และปรากฏว่าเวลามาเรียนต่อเนี่ยด้วยเด็กต่างจังหวัดก็ต้องหาหอพักอยู่ คุณวินก็เลยคุยกับเพื่อนว่าจะหาห้องเช่าสักห้องหนึ่ง เอาไว้อยู่ใกล้มหาลัยเวลาไปเรียนก็จะได้สะดวกหน่อย แต่ด้วยค่าใช้จ่ายที่มันต้องจ่ายในแต่ละเดือนเนี่ย ถ้าอยากเซฟมากขึ้นก็ต้องหาเพื่อนมาร่วมด้วย คุณวินก็เลยคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งว่าเอางี้ไหมเรามาหาหออยู่กันหารคนละครึ่ง เพื่อนก็ตกลง ทั้งสองคนก็เลยได้เริ่มหาหอกัน ในย่านนั้นมีหอพักมากมายครับ แต่ก็ไม่รู้ทำไมคุณวินกับเพื่อนเนี่ยจงใจไปที่หอนี้เลย เมื่อเข้าไปถึงก็เลยสอบถามกับเจ้าของหอว่า มีห้องว่างให้เช่ามั่งไหมครับ เจ้าของห้องพักก็เลยบอกว่ามีอยู่ที่ชั้นห้า ทั้งสองคนเลยขอตัวขึ้นไปดูหน่อยว่าห้องเป็นยังไงบ้าง เมื่อขึ้นมาถึงชั้นห้าก็พบว่าห้องที่ว่างอยู่เนี่ยเป็นห้องเบอร์ห้าศูนย์หนึ่ง ภายในห้องก็สะอาดสะอ้านดีไม่มีอะไรผิดปกติ ในห้องพักห้องนี้ครับก็มีโต๊ะมีตู้แล้วก็มีเตียงขนาดห้าฟุตอยู่หนึ่งเตียงนะครับ ทั้งสองคนก็เลยตรวจสอบแล้วก็ดูโอเคน่าจะเหมาะสมกับทั้งคู่ ก็เลยตัดสินใจเช่าห้องนี้ หลังจากนั้นวันถัดมาทั้งคู่ก็เริ่มย้ายของเข้าหอกันครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ย้ายของเข้าหอ ทั้งคู่ก็เลยค่อนข้างที่จะเหนื่อยกันมากเพราะต้องถือของยกของขึ้นจากชั้นล่างขึ้นมาชั้นบน ใช้พลังในการย้ายของเยอะมาก ช่วงหัวค่ำก็เลยแยกย้ายกันทำธุระส่วนตัวอาบนงอาบน้ำ แล้วก็แยกย้ายกันเข้านอน คุณวินบอกว่าวันนั้นเป็นวันแรกเลยครับที่ได้สัมผัสว่าตัวเองโดนผีอำ ในชีวิตไม่เคยโดนผีอำมาก่อนเลย รู้สึกว่าตอนนั้นตัวเองอยู่ในสถานะแบบครึ่งหลับครึ่งตื่น เริ่มกระดุกกระดิกตัวไม่ได้ เหมือนว่าจะฝันแต่ก็เหมือนว่าตื่นอยู่ ตอนนั้นเริ่มรู้สึกว่าเริ่มมีคนเดินวนเวียนอยู่ในห้องครับเหมือนว่าในห้องไม่ได้อยู่กันแค่สองคน เป็นอย่างนั้นอยู่พักหนึ่ง จนสุดท้ายก็หลุดออกมา ตอนนั้นคุณวินก็คิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะย้ายของเหนื่อยเกินไป วันนี้มันก็เลยอาจจะร่างกายมีอาการล้าแปลกๆก็อาจจะเกิดอาการคล้ายๆผีอำก็เป็นไปได้ ก็เลยเก็บเรื่องนี้ไว้ไม่ได้เล่าให้เพื่อนฟัง เช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็ไปเรียนที่มหาลัยตามปกติ พอหลังจากเสร็จการเรียนในวันนั้นก็เลยนัดแนะกับเพื่อนอีกคนหนึ่งว่าเดี๋ยววันนี้จะส่งงานนะยังไงช่วยส่งไฟล์งานต่างๆเนี่ยมาให้ด้วยช่วงตอนเย็นโดยส่งผ่านโปรแกรม Messenger หลังจากนั้นในตอนช่วงเย็นก็มาถึงครับ เมื่อคุณวินนัดแนะกับเพื่อนก็เลยมานั่งอยู่หน้าคอม โดยที่ทั้งสองคนนั่งคุยกันอยู่แล้วก็เปิดกล้องไปด้วย ทางเครื่องคอมเครื่องเนี้ยจะวางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง ซึ่งวิวด้านหลังอ่ะถ้าเกิดคุณวินเปิดกล้องเนี่ยก็จะเห็นว่าด้านหลังอาจจะเป็นเตียง ระหว่างที่ส่งงานกันไปเรื่อยๆอยู่ดีๆเพื่อนที่นั่งคุยกันผ่านกล้องอยู่เนี่ยก็ถามคุณวินขึ้นมาคำหนึ่งครับว่าวินวันนี้ไม่ได้อยู่กับเอ็มแค่สองคนเหรอ เอ็มก็คือเพื่อนที่เป็นรูมเมทของคุณวินนะครับ ตอนนั้นคุณวินก็ทำหน้างงๆครับคืออะไรไม่ได้อยู่กับเพื่อนสองคนเพราะว่าปกติห้องนี้ก็อยู่กันแค่สองคนอยู่แล้วไม่ได้เอาใครมาอยู่ด้วย เพื่อนก็ย้ำมาว่าใช่เหรอเพราะว่าตอนนี้เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งครับเดินอยู่ในห้องนุ่งผ้าเช็ดตัวสีแดงแล้วก็ไม่ใส่เสื้อเดินอยู่ระหว่างทั้งคู่เดินไปเดินมาภายในห้องคุณวินก็รีบทักท้วงกลับไปว่าเฮ้ยอย่ามาอำกันนะกลัวนะเนี่ยแต่ว่าคุณวินก็จับสังเกตอาการจากเพื่อนคนที่พูดได้นะครับว่าเพราะว่าเพื่อนเนี่ยเขาเหมือนเขาเห็นจริงๆหน้าตาเขาเนี่ยถอดสีมากๆหน้าตาเพื่อนดูตกใจมากๆในตอนนั้นแต่คุณวินก็ยังคิดว่าเพื่อนก็คงอาจจะอำเนี่ยก็เลยไม่ได้ถามรายละเอียดต่อว่าคืออะไรยังไงหลังจากนั้นเมื่อส่งงานเสร็จก็ปิดคอมไปครับไม่มีอะไรในคืนนั้นคุณวินก็บอกอีกนะครับว่ายังเจออาการผีอำเหมือนเดิมเลยเหมือนคืนแรกที่โดนเมื่อวานคุณวินเล่าให้ฟังเพิ่มเติมอีกว่าช่วงระหว่างสองวันที่พักอยู่ที่หอเนี้ยคุณวินกับเพื่อนเนี่ยจะมีอาการหงุดหงิดกันตลอดเวลาแล้วก็เหมือนอีกฝั่งหนึ่งทำอะไรก็ดูเหมือนจะไม่พอใจกันทั้งคู่ตลอดทะเลาะกันเนี่ยไม่ได้ทะเลาะเบาๆนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยถึงขนาดเหมือนจะคว้ามีดที่อยู่ในห้องเนี่ยแล้วเอาขึ้นมาแทงกันทะเลาะกันหนักขนาดนั้นเลยหลังจากนั้นอาการผีอำก็เป็นบ่อยๆครับเป็นเกือบทุกวันเลยก็ว่าได้ทุกวันศุกร์นะครับเมื่อวันพรุ่งนี้วันเสาร์ไม่มีเรียนทุกคนก็เหมือนจะมารวมตัวกันแล้วก็ไปหาร้านนั่งดื่มเบียร์ดื่มอะไรกันอย่างที่บอกทุกคนไปนะครับว่าเมื่อทั้งคู่มาอยู่ห้องนี้แล้วก็จะมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยมากแล้ววันศุกร์นี้ก็เป็นอีกวันศุกร์หนึ่งครับที่ก่อนจะออกไปดื่มเบียร์กันเนี่ยทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอีกแล้ว พอไปนั่งดื่มได้สักแป๊บหนึ่งเหมือนบรรยากาศในกลุ่มมันเริ่มไม่ดีเท่าไหร่ เอ็มเนี่ยก็เลยขอตัวเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยขอกลับไปนอนที่ห้อง ตอนนั้นคุณวินก็ไม่ได้คิดอะไรครับเพราะว่าก็เหมือนต่างคนต่างทะเลาะกันก็ไม่ได้สนใจอะไรกัน คุณวินก็ยังนั่งดื่มที่วงต่อไป พอใกล้จะแยกย้ายวันนี้คุณวินก็เลยตัดสินใจว่าไหนๆก็ทะเลาะกับเอ็มแล้ว วันนี้ก็เดี๋ยวไปนอนห้องเพื่อนอีกคนหนึ่งดีกว่า แต่ว่าด้วยความที่คุณวินน่ะลืมหยิบโทรศัพท์มาด้วยต้องมีความจำเป็นต้องย้อนกลับไปที่ห้องก่อนเพื่อเอาโทรศัพท์มา พอเปิดห้อง ก็ไม่อยากเปิดไฟนะครับเพราะว่า กลัวว่าเปิดไฟปุ๊บแล้วเดี๋ยวเอ็มจะตื่นก็เดี๋ยวจะทะเลาะกันใหญ่โตอีก ที่คุณวินสังเกตในวันนี้ก็คือว่าบนเตียงอ่ะ มันมีคนอีกคนหนึ่งนอนข้างๆคุณเอ็มอยู่ ตอนนั้นความรู้สึกคุณวินมีอยู่แค่เรื่องเดียวเลยครับ คือทำไมเอ็มเอาเพื่อนมานอนแล้วไม่บอกก่อน ทำไมถึงถือวิสาสะพาเพื่อนเข้ามานอนเลย ตอนนั้นเป็นเรื่องเดียวครับที่หงุดหงิด แต่ก็ไม่ได้บ่นไม่ได้ปลุกมาบ่นว่าอะไร ก็เลยปิดห้อง แล้วก็ไปนอนค้างห้องเพื่อน เช้าวันถัดมาซึ่งเป็นเช้าวันเสาร์ ทางเพื่อนในกลุ่มเนี่ยก็มีการนัดรวมตัวเพื่อจะทำรายงานกัน โดยทั้งเอ็มและวินก็ได้มารวมกลุ่มในวันนี้ด้วย เมื่อทั้งสองคนเจอกัน อยู่ๆเอ็มก็เปิดประเด็นสนทนาขึ้นมาว่าเมื่อคืนน่ะมึงเข้ามานอนทำไมมึงไม่นอนเฉยๆบ้างวะ ทำไมถึงนอนดิ้นอยู่ตลอดเวลานอนบนเตียง ตอนนั้นคุณวินได้ยินแบบนั้นก็เลยงงครับว่าเอ็มพูดถึงเรื่องอะไร ก็เลยบอกเอ็มไปว่าเอ้าเมื่อคืนมึงไม่ได้พาใครมานอนหรอ กูไม่ได้นอนนะเว้ยเมื่อคืนน่ะกูไปนอนห้องเพื่อน กลับกลายว่าตอนนี้ทั้งคู่ต่างมองหน้ากัน แล้วก็สงสัยว่าผู้ชายที่เห็นที่นอนอยู่บนเตียงนั่นน่ะคือใคร คนที่คุณเอ็มนอนอยู่ด้วยทั้งคืนน่ะ คือใครกันแน่แต่คุณวินบอกว่าตอนนั้นน่ะความสงสัย มันไม่ใหญ่โตเท่าความกลัวครับ ตอนนี้ทั้งคู่รู้สึกกลัวมากกว่าว่าในห้องนี้มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ ตั้งแต่เพื่อนที่ทักผ่านกล้องเว็บแคมแล้ว แล้ววันนี้ก็เห็นกับตาตัวเองอีกแต่หลังจากวันนั้นเรื่องราวที่ทั้งสองคนทะเลาะกันมันไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเลยครับ คุณวินก็เลยตัดสินใจคุยกับคุณเอ็มว่าเดี๋ยวคุณวินจะย้ายออกจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันอีก แต่การที่คุณวินย้ายออกคุณวินก็ไม่ได้ย้ายไปพื้นที่ใหม่หรือย้ายไปตึกใหม่นะครับก็ยังอยู่ที่หอนั้นเพียงแต่ว่าย้ายลงมาอยู่ชั้นล่าง ชั้นที่คุณวินย้ายมาใหม่ก็คืออยู่ชั้นสามนะครับ โดยที่คุณวินเล่าเพิ่มเติมให้ฟังว่าตลอดการอยู่ชั้นห้านั้นน่ะ มันเหมือนกับว่าทุกคนในชั้นห้าเวลาคุณวินเดินออกจากห้อง ทุกคนก็จะมองคุณวินด้วยสายตาแปลกๆ แต่ตอนนั้นคุณวินก็ไม่ได้คิดอะไรก็อาจเป็นเพราะว่าเราก็อาจจะไม่ได้สนิทกับใครทุกคนก็เลยไม่ได้อยู่กันอย่างเป็นมิตรสักเท่าไหร่ หลังจากที่คุณวินย้ายลงมาอยู่ชั้นสาม วันหนึ่งได้มีโอกาสเจอกับป้าแม่บ้านที่อยู่ร้านซักรีดที่อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ อยู่ๆป้าแม่บ้านก็เดินเข้ามาทักคุณวินแล้วก็บอกว่าน้อง น้องที่เคยอยู่ชั้นห้าใช่ไหมสรุปว่าอยู่ไม่ได้ใช่ไหมห้องนั้นน่ะ คุณวินก็เลยงงครับว่า ป้าแม่บ้านเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร เลยถามป้าแม่บ้านไปว่าทำไมล่ะครับป้าห้องนั้นมีอะไรหรือเปล่า ป้าแม่บ้านก็เล่าเพิ่มเติมให้ฟังนะครับว่าปกติห้องนั้นน่ะ เขาไม่ปล่อยให้ใครเช่านะ แต่ด้วยความที่ภรรยาของเจ้าของหออ่ะเขาค่อนข้างจะตระหนี่เรื่องเงินนิดนึง เห็นว่าห้องนี้ปิดไว้เฉยๆไม่ได้ใช้อะไรก็เปิดให้ลูกค้าเช่าไปเลยซะยังดีกว่า ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าคุณวินกับเพื่อนน่ะได้เช่าห้องนี้ ป้าแม่บ้านยังเล่าให้ฟังเพิ่มเติมอีกนะครับว่า ความจริงห้องนี้เป็นห้องของเจ้าที่ เพราะว่าเจ้าที่ต้องการอยู่ห้องนี้ เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่หอพักเนี้ยได้มีการย้ายศาลใหม่ โดยเจ้าของหอกับภรรยาเนี่ยก็ได้ทำพิธีโดยเชิญพราหมณ์เชิญคนที่มีความรู้เกี่ยวกับการย้ายศาลเนี่ยมาทำพิธีนะครับ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งเนี่ยเข้าร่วมพิธีด้วย แต่อยู่ดีๆน้องคนนี้ก็มีอาการคล้ายๆกับผีเข้า โวยวายโหวกเวกเสียงดังไปทั่ว ได้แต่พูดคำว่าทำไมมึงมายุ่งกับที่ของกู ทำไมมึงต้องย้ายของของกูด้วย ถ้ามึงทำอย่างเงี้ยแล้วกูจะไปอยู่ที่ไหน แล้วน้องคนนี้ก็เดินครับไล่ตั้งแต่ชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสอง เดินวนชั้นสองขึ้นไปชั้นสาม ทำอย่างเงี้ยครับทุกชั้นจนขึ้นมาถึงชั้นห้า แล้วก็เดินเข้าไปในห้องห้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็บอกว่าถ้ามึงไม่ให้กูอยู่งั้นกูจะย้ายมาอยู่ห้องนี้แทน หลังจากวันนั้นมาห้องพักห้องนี้ก็ถูกปิดตายไปเลยครับ ไม่ได้เปิดให้ใครเช่ามา เพราะเจ้าของหอมีความเชื่อว่า หลังจากที่เจ้าที่เขาต้องการจะอยู่ห้องนี้แล้วก็เลยปิดเพื่อให้เจ้าที่อยู่ห้องนี้ไปเลย โดยบทสรุปสุดท้ายคือคุณวินพักอยู่ที่ห้องเนี้ยห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยอยู่ได้แค่ประมาณเจ็ดวันครับก็เลยย้ายลงมาอยู่ข้างล่าง หลังจากนั้นที่คุณวินทราบข่าวมาก็คือว่า ทางภรรยาของเจ้าของหอก็ยังเปิดให้มีคนเข้าไปเช่าห้องนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ แต่กลับกลายว่าทุกเคสที่เข้าไปพักอยู่ห้องนี้ คนส่วนใหญ่จะอยู่ได้ไม่นานครับบางคนก็แค่ สองสาม วัน นานสุดก็แค่หนึ่งอาทิตย์แบบที่คุณวินอยู่เลย และนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหอพักที่มีการล็อกห้องไว้หนึ่งห้องเพื่อให้เจ้าที่อยู่ หลังจากที่ฟังแล้วคุณผู้ฟังคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ หอแบบนี้ในประเทศไทยมีอยู่มากน้อยขนาดไหน หรือถ้ามีประสบการณ์ที่ใกล้เคียงแบบนี้ยังไงรบกวนคอมเมนต์ที่ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปยังไงรบกวนทุกท่านกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่ลงด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ